คึกจัดญี่ปุ่นมาเองช่วยหนุนช้างศึกทีมชาติไทยต่อกรอาเซียนบราซิลทีมชาติเวียดนามในขณะที่แฟนบอลสองชาติกระหน่ำคอมเมนต์ออนไลน์กันรัวๆก่อนเกมโคตรเดือดใส่กันยับชี้เหงียนต้องการคว้าแชมป์เตรียมผ้าป่าคว่ำได้เลยขณะที่โค้ชมาซาทาดะอิชิอิชี้ชัดนัดนี้อาจมีหนังซีรีส์ยาวถึงดวลจุดโทษพร้อมลั่นไทยต้องการเป็นแชมป์เหมือนกันและเข้าสู่ยุคใหม่ของทีมชาติไทย New Generation ทั้งหมดนี้ติดตามได้ในแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงครับสวัสดีครับแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้ครับเรามาติดตามกันเลยนะครับต้องบอกว่าทีมชาติไทยของเราตอนนี้กับเวียดนามเนี่ยเดือดกันสุดๆนะครับในโลกของออนไลน์แล้วครับต้องบอกว่าศึกนี้มันยอมกันไม่ได้ครับทุกคนครับมันจะไปยอมได้ไงครับฝั่งเหงียนเนี่ยก็มาแบบฮึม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 นะฮะถึงแม้ว่าพวกเขาจะเป็นทีมเยือนเนี่ยโอ้โหแต่ว่าปากแจ๋วสุดๆนะครับทั้งออนไลน์ทั้งแฟนบอลนะครับช้างศึกของเราก็ไม่ยอมแพ้เหมือนกันเขาบอกว่าออนไลน์ของไทยเนี่ยไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับอ่ะแต่ว่าล่าสุดเลยเนี่ยนะครับต้องบอกว่าในการแถลงข่าวของวันนี้เนี่ยมาซาทาดะอิชิอิเนี่ยเขาเปิดเผยเลยนะว่ามันจะเป็นหนังชีวิตเหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวสรุปให้ฟังแบบนี้นะครับอิชิอิครับบอกว่าเขาประเมินจากเกมแรกมาแล้วนะครับว่าถึงแม้ว่าเราจะเพลี่ยงพล้ำไปเนี่ยด้วยสกอร์ 1-2 เราไม่สามารถป้องกันพวกเขาได้ตลอดทั้งเกมแหละนะครับเราก็ต้องพยายามแก้ไขรายละเอียดในเกมนี้นะฮะแต่เขาบอกว่ารายละเอียดในเกมนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบไหนอย่างไรเนี่ยไม่สามารถเปิดเผยได้นะครับว่านัดแรกเนี่ยเรามีข้อผิดพลาดแบบไหนมาแล้วก็จัดการพยายามแก้ไขให้มันดีขึ้นส่วนจะเล่นแบบไหนอย่างไรก็คงจะต้องติดตามเอาพรุ่งนี้เองนะครับเรื่องแท็กติกนี่อิชิเขาไม่พูดถึงเลยเขาก็จะพูดถึงความพร้อมเล็กๆน้อยๆนะครับเขาเรียกว่าอุบไตไม่เปิดไตแม้แต่น้อยนะครับเขาบอกว่าเขาไม่คิดว่าเราเสียเปรียบนะถ้าพูดตามตรงนะในเกมในบ้านถึงแม้ว่าสกอร์เนี่ยมันจะ 2-1 แต่สังเกตสีหน้าทีมชาติไทยทุกคนนะครับเวียดนามงงเอาดินะครับหลังจากที่เราแพ้มาเขาคาดหวังนะว่าเฮ้ยทีมชาติไทยจะต้องเศร้าแน่มาแพ้ในบ้านของเวียดนามแล้วต้องกลับมาแก้ไขในบ้านตัวเองกลับกลายเป็นว่าทีมชาติไทยสภาพจิตใจนะครับทัศนคติอันนี้ต้องชมน้องๆจริงๆว่าภาพจับมาเนี่ยมีแต่สีหน้าสีตามุ่งมั่นแล้วเตรียมที่อยากจะแข่งเผลอๆอยากแข่งต่อเลยก็ต้องยอมรับครับว่า passion ความมุ่งมั่นนะฮะของนักเตะไทยในครั้งนี้มาแบบโคตรเต็มโคตรเต็มจริงๆนะครับแน่นอนครับอิชิยังเปิดเผยต่อนะครับว่าการที่ทีมชาติไทยจะลงสนามนัดนี้คงมองภาพรวมมากกว่านะว่าใครสามารถที่จะลงสนามในนัดนี้ได้แต่ก็บอกไม่ได้เช่นเคยนะครับแต่สิ่งที่บอกได้เลยคือว่าตอนนี้ไทยซ้อมยิงจุดโทษรอแล้วนะครับเพราะอิชิอิมองว่าอาจจะเป็นหนังชีวิตอาจจะเป็นเกมยาวนะฮะอาจจะเป็นซีรีส์เกาหลีว่างั้นเถอะนะครับคือยาวเลยนะฮะในการที่จะลงสนามนัดนี้เตรียมพร้อมไว้ทุกมุมดีกว่านะครับเมื่อสถานการณ์มาถึงมันใช้ได้เลย ขณะเดียวกันครับเฮดโค้ชทีมชาติไทยก็ยังเปิดเผยอีกว่าครั้งนี้ครับของเราเนี่ยคือการเรียกนักเตะใหม่มาและนี่คือการเข้าสู่ New Generation ของทีมชาติไทยอย่างชัดเจนหลังจากจบทัวร์นาเมนต์นี้ก็คงจะต้องตามดูตาม scout นักเตะกันอีกนะครับในการเสริมทัพชุดใหม่ของช้างศึกแน่นอนครับครั้งนี้ทุกคนหวังที่จะเป็นแชมป์นั่นเองนะครับอ่ะแต่คอมเมนต์ของทีมชาติไทยมาดูคอมเมนต์ไทยกันก่อนที่เราจะไปดูฝั่งเวียดนามกันนะฮะคือแฟนบอลทีมชาติไทยเนี่ยผมว่าโอ้โหดูบอลเยอะและเข้าใจช้างศึกดีนะเขาบอกว่าเราเชื่อมั่นในทีมและก็เชื่อมั่นในตัวโค้ชเชิงบอลเราดูดีขอแค่ยิงแม่นๆ 4-0 จัดไป <laughs> โอ้ยคือถ้า 4-0 เนี่ยผมบอกได้เลยผมลำโชว์ เดี๋ยวลำออก YouTube โชว์เลยถ้ายิง 4-0 นี่โคตรสะใจเลยนะคำไหนคำนั้นเลยโอ้โหคือต้องบอกว่าถ้ามันเป็นแบบนั้นนี้ไม่รู้จะพูดคำไหนเลยนะ 4-0 เนี่ย เหงียนเวียดนามตื่นสนามแน่นอนไม่มากก็น้อยนักเตะเวียดนามในทีมนี้หลายคนยังไม่เคยสัมผัสสนามบรรยากาศที่ราชมังโดยการที่แฟนบอลเข้ามาเต็มความจุหูผมอยากให้เป็นแบบนั้นนะอยากให้เขาตื่นๆหน่อยมันจะลนจะโลกนะส่วนอีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับเขาบอกว่าถ้าเล่นแค่เสมอเราจะเหนื่อยนะเล่นรอโดนต้องมีไฟลนก้นแบบนี้แหละถึงจะเค้นฟอร์มออกมาได้อันนี้ก็คือมองมุมดีนะเอาจริงๆไทยแข่งกับฟิลิปปินส์เนี่ยต่อเวลามาเยอะนะครับไปเวียดนามสนามแข่งก็ไกลพักผ่อนก็น้อยได้ผลสกอร์ออกมาแบบนี้ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจละครับนะฮะสกอร์ 2-0 หรือ 3-1 ดีขณะที่อีกท่านก็บอกว่าขอ 4-0 เหมือนกันนะครับอย่าประมาทเหงียนซวนเซินนะครับปลอมตัวมาในนัดนี้นะครับนี่มันเวียดนามบราซิลนะเขากล้าทุ่มกล้าซื้อบราซิลถึกบึกบึนนะยิง2เม็ดในเกมแรกพิสูจน์แล้วว่าเวียดนามไม่ได้มาเล่นๆรวมทั้งตัวเก๋าอีกล้นทีมเอ้ายังไงก็ลุยแล้วกันห้ามประมาทเด็ดขาดก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับอันนี้คือช้างศึกทีมชาติไทยขณะเดียวกันเนี่ยทางเวียดนามนะครับเขาบอกว่าเขาตั้งเป้าแชมป์นะครับเป้าหมายของเขาเนี่ยกฎข้อแรกคือเป็นแชมป์กฎข้อ2คือเป็นแชมป์กฎข้อ3คือเป็นแชมป์โอ้โหพี่อยากจะบอกครับไทยนี่ไม่มีเท้าหรือไงฮะโอ้โห คือต้องเรียกว่าเนี่ยโซเชียลไทยก็ไปลุมเลยใส่ยับบอกว่าผ้าป่าคว่ำมาแน่นอนนะครับคือมาเต็มแบบนี้ไม่เผื่อมุมกลัวเลยเหรอจริงๆอ่ะเวียดนามมากลัวไทยนะฮะในยุคสมัยก่อนหน้านี้เนี่ยต้องบอกว่าเจอไทยทีไรก็ขนลุกแหละครับโอเคละแต่ว่ามาคราวนี้มันอาจจะเปลี่ยนแตกต่างกันไปแต่โดยการที่มาเยือนแบบนี้แล้วเนี่ยก็ไม่มีอะไรง่ายสำหรับพวกเขาแน่นอนยากมากๆนั่นเองโดยเฉพาะเนี่ยทีมชาติไทยของเราก็หึ่มหึ่มกันเต็มสนามแล้วครับแน่นอนครับตอนนี้เนี่ยทางสื่อของเวียดนามก็ตีข่าวนะครับว่าพวกเขาเนี่ยต้องการที่จะทำให้ดีที่สุดนี่ถือว่าเป็น last stand นะครับ last fight ของทัวร์นาเมนต์นี้รวมถึงปลุกวิญญาณความเป็นดาวทองหรือว่านักเตะทีมชาติเวียดนามออกมา แต่เขาก็ยังพูดถึงไทยนะในการให้สัมภาษณ์ของนักเตะแล้วก็โค้ชเนี่ยบอกว่าทีมชาติไทยเนี่ยน่าเกรงขามอยู่แล้วนะครับและพวกเราก็เตรียมงานกันมาเป็นอย่างดีว่าการเจอกับทีมชาติไทยถึงแม้ว่าพวกเราจะชนะมา 2-1 แต่ถ้าหากว่าเวียดนามยันเสมอได้เขาจะเป็นแชมป์แต่อย่างไรก็ตามนะฮะเขาบอกว่าการเสมอเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นผลการแข่งขันที่ดีแต่สุดท้ายเขามองถึงเก็บชัยชนะในบ้านของทีมชาติไทยนั่นเองนะโอ้โหเอาแล้วเขาก็ยังบอกอีกว่าฟุตบอลมันคาดเดาไม่ได้เมื่อลงสนามไปก็จะสู้เต็มที่จนถึงนาทีสุดท้ายคือถ้าตัวผู้เล่นเขาเนี่ยเขาก็ไม่กล้าพูดเยอะนะผมสังเกตดูนะก็เสียวๆหวั่นๆเหมือนกันนะครับและที่สำคัญสถิตินะครับในการมาเยือนไทยเนี่ยเวียดนาม11ครั้งหลังเนี่ยนะฮะเขาชนะเพียงแค่1เสมอ2นะครับแล้วแพ้8เอาสิแต่โค้ชคิมซังซิกก็บอกว่าประวัติหรือว่าสถิติต่างๆไม่สนใจเดินหน้าเพื่อเกมนี้อย่างเดียวนะฮะส่วน คอมเมนต์ของเวียดนามเนี่ยไปดูในเพจของสมาคมฟุตบอลเวียดนามมาเนี่ยนะครับเขาบอกว่าระวังไว้เหงียนซวนเซินบราซิล <laughs> คือภูมิใจในบราซิลว่างี้นะครับเวียดนามยิงนกตกปลาเยอะไปหน่อยถ้าคมกว่านี้น่าจะดีนะครับอีกท่านหนึ่งก็บอกว่ามาทำให้คนไทยกลัวเวียดนามกันเถอะส่วนซันนะจะถล่มเมืองไทยโอ้โหนี่ไงนะฮะคือสื่อเวียดนามหรือว่าคนเวียดนามเนี่ยก็จะพูดถึงแต่เหงียนซวนเซินนั่นแหละฮะแล้วก็บอกว่าจะทำให้บ้านเรากลัวไม่กลัวครับนะฮะมาเลยนะครับกลับมาพยายามเล่นให้หนักขึ้นและเก็บถ้วยให้ได้นี่ก็เชียร์กันไปต่างคนต่างเชียร์อะนะครับแต่สิ่งสำคัญเลยญี่ปุ่นครับแฟนบอลญี่ปุ่นนะครับมาหนับหนุนไทยครับมาช่วยหนุนกำลังโซเชียลหน่อยครับบอกว่าเชื่อฉันทีมชาติไทยจะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งได้ในการแข่งขันนัดที่2นะในการที่พวกเขาเนี่ยเล่นที่บ้านฉันรู้สึกได้โอ้โหเป็นไงล่ะญี่ปุ่นหนุนไทยเอาดินะครับต้องบอกเลยครับว่าทีมชาติไทยของเราโค้ชก็ญี่ปุ่นไงเขาก็สู้กันกับโค้ชเกาหลีแหละแต่ทั้งฝั่งเกาหลีเนี่ยเขาก็คิดว่าเหมือนกันนะในสำนักข่าวของเกาหลีก็เชียร์ คิมซังซิกบอกว่าพวกเขาจะคว้าแชมป์เหมือนกันแต่ของเรากองหนุนเราเป็นญี่ปุ่นครับมาเถียงแทนเลยบอกว่าไทยแชมป์เว้ยไทยสู้เว้ยนะครับขณะที่พวกเวียดนามเนี่ยเขาก็เข้ามาคอมเมนต์โอ้โหยาวเหยียดเลยนะ อาจจะแบบมาต่อความยาวสาวความยืดก็ว่ากันไปเป็นความบันเทิงอีกรูปแบบหนึ่งที่ใครเนี่ยชอบเสพทางด้านของออนไลน์คอมเมนต์ต่างๆก็ถือว่าเพลินๆมันๆกันไปนะครับแต่แน่นอนล่ะครับคำตอบที่จะออกมาว่าใครเป็นแชมป์มันอยู่ที่วันที่5ในช่วงเวลาหลังจากแข่งขันสตาร์ท 2 ทุ่มจบ 4 ทุ่มหรืออาจจะเป็นจุดโทษยาวกว่านั้นก็คงจะต้องมาดูกันนะครับแต่เชื่อเหลือเกินช้างศึกทุกคนฮะคิดว่าสกอร์จะเป็นอย่างไรฝากคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามมาได้โดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ